สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องรูราคริสตัลทาโร่นะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็น pick a card นะคะ เรามาเล่นสนุกสนุกกันในหัวข้อ คุณจะมีความสมหวังในด้านใดนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณจะพบความสมหวังสมความปรารถนาในเรื่องอะไรเรามาดูกันนะคะ ก็ต่อหน้าของเรานะคะก็มี ปากกานะคะให้เราเลือกนะคะ แทนกองไพ่นะคะ ก็จะเป็นกองที่1นะคะ กองที่2นะคะ สีเขียวกองที่3สีชมพูนะคะ หากเลือกได้แล้วนะคะ ก็เข้าไปชมนะคะ กองไพ่ที่เราเลือกกันได้เลยนะคะ ขอให้มีความสุขในการเล่น pick a card นะคะ สวัสดีค่ะสำหรับท่านที่เลือกนะคะปากกาสีน้ำเงินนะคะ หรือกองไพ่กองที่1นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คนที่เลือกนะคะกองที่1นี้จะมีความสมหวังสมปรารถนาในด้านใดนะคะ เดี๋ยวเรามา เล่น pick a card กันนะคะเราจะมาทำนายกันนะคะ ใช้ไพ่นะคะสองสำรับนะคะ เช่นเคยนะคะเป็นไพ่ทาโร่แล้วก็ ไพ่สรุปนะคะ เรามาดูกันนะคะ คนที่เลือกนะคะ ท่านที่เลือกกองที่1นะคะ หรือปากกาสีน้ำเงินนะคะ ท่านมี สิ่งที่จะสมหวังในช่วงนี้นะคะ ในเรื่องอะไรกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราจะไม่ ทำนายเยอะนะคะเราจะเล่นกันสนุกๆนะคะ ใช้ ไพ่ทาโร่ ข่าวดีกำลังจะมานะคะ เรื่องดีๆฮะ จะมา ให้เราผ่านพ้น สิ่งที่เรามีความทุกข์ความโศกนั่นเองนะคะ ข่าวดีได้ สำหรับคุณกองที่1นะคะ5ใบนะคะ5ใบ ขอไพ่แนะนำ เรามาดูกันนะคะ ในช่วงนี้คนที่เลือกนะคะกองที่1นะคะ จะเป็นเรื่องของ ข่าวนะคะ หรือการงาน ที่เรา เคยทำนะคะ หลายอย่างมาก่อนนะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเรา ไม่มีความสุขนะคะไม่มีความสุขหรือเป็นสิ่งที่ เป็นเรื่องราวนะคะ ที่มันมาอย่างรวดเร็วนะคะ เมื่อครั้งกนู้นนะคะหรือคราวก่อนครั้งก่อนนู้นนะแล้วต่อจากนี้ไปนะคะ คุณจะได้นะคะ เขาเรียกว่าใช้คำว่า ผจญนะคะหรือ adventure นะคะ adventure กับ สิ่งที่แปลกใหม่นะคะกับสิ่งที่ทำให้เรามีความตื่นเต้นนะคะ เรามีความ ทะยานอยากรู้นะคะแต่ก็จะเป็นช่วงที่เรากำลังลงทุนนะคะ เรากำลังลงทุนกำลังรอความงอกเงยของผลงานนั้นอยู่นะคะหรือสิ่งที่เรากำลังทำนั้นอยู่นะคะ สิ่งที่เราทำนะคะสิ่งที่เรารอคอยนั้นจะใช้พละกำลัง มากนะคะพอสมควรนะคะจะใช้ ความสามารถนะคะ ลงทุนลงแรงนะคะแต่มันก็ทำให้เรา ได้ผจญกับประสบการณ์ใหม่ๆนะคะเป็นสิ่งที่คุณมี passion คุณ กำลังที่จะทะยานนะคะมุ่งมั่นมุ่งหน้าไป อย่าง ใจจดใจจ่อนะคะ อาจจะเป็นความ รีบร้อนนิดนึงนะคะคุณอยากทำให้มันประสบความสำเร็จนะคะแต่ว่ามันยังเป็นช่วงที่เรารอคอยอยู่นะคะคุณจะต้องใช้พละกำลังพอสมควรนะคะ จะ บอกว่ากลุ่มที่1นะคะ ความสมหวังใดนะคะที่จะเข้ามาหาชาวกล่องที่1นั่นก็คือ ข่าวเรื่องราวความที่เราเคย เศร้าเคย เสียอกเสียใจมาเมื่อก่อนนู้นนะคะ เรากำลังจะ พลิกนะคะกำลังจะพลิกตัวเองนะคะผจญ เขาเรียกว่ากล้าที่จะผจญนะคะ แต่มันก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้ทำให้เรา ได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคะสำหรับคนกองที่1นะคะอาจจะต้องรอคอยสักหน่อยนะคะคุณจะต้องใช้พละกำลังพอสมควรนะคะในการที่จะมุ่งมั่นนะคะฝ่าฟันไปข้างหน้าพอสมควรนะคะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่จะต้อง ใช้ ความสามารถหลายอย่างก็ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่แนะนำอะไรนะคะชาวกองที่1นะคะสำหรับชาวกองที่1นี้ก็ช่วงนี้ถามว่าความสมหวังใดความสมปรารถนาใดนะคะก็เป็นเรื่องของการลงทุนนะคะการลงทุนแล้วคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะกล้าเผชิญนะคะกล้าตัดสินใจกล้าที่จะลุยนะคะลุยไปข้างหน้านะคะแต่คุณก็ต้องใช้พละกำลังพอสมควรนะคะเดี๋ยวคือไพ่ไม่ได้เปิดเยอะเพราะฉะนั้นมันอาจจะยังไม่ถึงตอนจบดีเท่าไหร่แต่ว่าณ ขณะนี้นะคะณช่วงนี้เดี๋ยวเราให้ไพ่ ช่วยนะคะ ให้ไพ่ช่วย สรุปนะคะแนะนำนะคะเราจะใช้สำรับนี้นะคะไพ่แนะนำนะคะ ว้าว กระเด็นออกมาเลยนะคะ romance นะคะ romance มานะคะสร้างบรรยากาศดีๆนะคะ ให้เราเป็นผู้ที่มีความโรแมนติกนะคะ หรือ บรรยากาศนะคะ ในการที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะ หรือจะสมหวังนะในการสร้าง รออีกนะคะ อยู่ในช่วง อีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้านะคะ อีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้านะคะ จะสมหวัง หากอีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้านะคะ คุณยังไม่พบนะคะ สิ่งที่คุณ กำลังผจญอยู่ หรือว่าคุณกำลังทำให้มันงอกเงยมันยังไม่ สำเร็จนะคะ คุณก็รออีกประมาณเดือน2เดือนข้างหน้านะคะ1 ถึง 2 เดือนข้างหน้า อันนี้1ถึง อาทิตย์2อาทิตย์นะคะ หากว่ามันยังไม่ ได้ดั่งใจนะคะคุณก็อาจจะได้รอไปก่อนนะคะ คือคุณสร้างความโรแมนติก หรือว่าจินตนาการของตัวเองให้มันสำเร็จก่อนนะคะ คือมันจะต้องเกิดจากการใช้จินตนาการนะ จินตนาการนี้มันจะต้องเป็นจินตนาการเชิงบวก เป็นจินตนาการที่เรา ฝันนะคะ เราวาดฝัน สิ่งใดที่เรากำลังที่จะทำมุ่งมั่นอยู่ เรากำลังก่อร่างสร้างตัวอยู่นะคะ ให้เรา ทำให้มันเข้มข้นนะคะ คุณใช้จินตนาการจดจ่อนะคะ ใช้สติสัมปชัญญะของเราจดจ่อนะ ทุกวันทุกคืน ทุกเวลาก่อนนอนตื่นนอนขึ้นมานะคะ คุณฝันว่าคุณจะมุ่งมั่นทำอะไรก็ตามนะคะ นี่คุณมี passion อยู่แล้วนะคะ แล้วคุณก็ใช้จินตนาการของตัวเอง หากว่าเราทำแล้วนะคะ ในประมาณอาทิตย์2อาทิตย์แล้วมันยังไม่ได้ผล ให้ทำต่อไปนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จภายในเดือน2เดือนข้างหน้านั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่จะทำให้กองที่1สมหวังนะคะ ก็คือการใช้จินตนาการนะคะ การใช้ ความรู้สึกนึกคิดให้มันเป็นเชิง ความรักความที่เราต้องการปรารถนานะคะ ความฝันของเรานะคะ ในเชิงบวกนั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามก็ขอให้นะคะ ชาวกองที่1นะคะ สมหวังดั่งใจปรารถนาทุกประการนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หรูหราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับนะคะสำหรับชาวกองที่2นะคะ คนที่เลือกปากกาสีเขียวนะคะ หรือคนที่จะอ่านไพ่กองที่2นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความสมหวังใดนะคะ ที่คุณจะได้รับในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาใช้ไพ่ทาโร่นะคะ แล้วก็ไพ่แนะนำนะคะ ใช้2สำรับแล้วก็จะไม่ได้อ่านนานนะคะเราจะเปิดแค่5ใบเท่านั้นเองนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ เพื่อความจะไม่ได้ให้คลิปมันยืดเยื้อนะคะ นี่อยากออกนะ อยากออกก็ออกนะคะThe Hangman นะคะ เราเล่นกันสนุกสนุกนะคะ ความ สมหวังใดนะคะที่คุณจะได้รับนะคะในช่วงนี้นะคะ5ไม้นะ หัวเราะ แม่หมอหัวเราะขออภัยนะคะ เรามาดูกันนะคะสำหรับท่านที่เลือกกล่องที่2นะคะ หลังไพ่ยัง <laughs> ประมาณนี้ เรามาดูกัน สิ่งใดก็ตามที่คุณซักนะคะคุณมีความขัดแย้งคุณมีปัญหาคุณมีอุปสรรคคุณคลุมเครือคุณไม่ชัดเจนนะคะคุณเคยไม่ชัดเจนคุณเคยแบบว่า เลือกอะไรไม่ถูกสักอย่างนะสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นช่วงที่คุณกำลัง ถูกซักมีความสับสนใดๆก็ตามนะคะที่มันไม่ ได้ดั่งใจนะมันคลุมเครืออยู่เดี๋ยวเราให้ไพ่แนะนำนะคะเราให้ไพ่แนะนำนะช่วยแนะนำนะคะว่า ช่วงนี้นะคะความสมหวังได้นะที่คุณจะได้รับนะคะคุณจะได้ออกจากความ คลุมเครือนะคะความไม่ชัดเจนนะคะการตัดสินใจใดๆไม่ได้สักอย่างนะคะการเป็นการขัดแย้งนะ มีอุปสรรค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะให้แนะนำก็คือ take action นะคะไม่ว่าคุณจะมีความขัดแย้งคุณจะมีความสับสนคุณจะมีความ ไม่ชัดเจนนะคลุมเครือนะคะใดๆก็ตามนะคะ ให้คุณนะคะ action นะคะ อย่าหยุด <laughs> ไพ่แนะนำแบบนี้เลยนะคะความสมหวังใดก็คือช่วงนี้นะคะถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้ว่าสมหวังนะดั่งใจเท่าไหร่นะคะแต่ไพ่บอกให้คุณนะคะให้ดำเนินต่อไปนะคะมีการ รอนะคะเพื่อที่เราจะประสบความสำเร็จ ในไม่ช้านั่นเองนะคะแล้วประสบความสำเร็จเมื่อไหร่นะคะ นี่ไพ่บอกให้ บอกว่าเราสตรักอยู่กับอะไรบางอย่างที่มันไม่ชัดเจนมันคลุมเครือมันเลือกไม่ได้นะคะมันมี งานเยอะแยะมากมายตัวเลือกเยอะแยะมากมายนะคะ ให้เรา ยังต้อง take action ต่อทำต่อไปนะคะแล้วก็รอคอยทำต่อไปอย่าหยุดนะแล้วนะคะ เมื่อไหร่หรืออย่างไรนะคะให้ไพ่แนะนำเพิ่มเติมอีกนะคะสำหรับคนกองนี้ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรนะคะช่วงนี้ก็อาจจะมีอุปสรรคนี่แหละแต่ว่าเราจะ ได้ความสมหวังใดเข้ามาบ้างนะคะเรามาดูกันนะคะ การใช้จินตนาการเหมือนกองที่หนึ่งเลยนะคะเดี๋ยวจะบอกนะคะโรแมนต์นะคะเนี่ยก็ In the near future เห็นไหมคะ มันเป็นไปเหมือนที่หรูหราพูดเลยนะคะ เรามาดูนะ ให้บอกว่านะคะ ให้คุณใช้ romance นะคะ romance นี่จะหมายถึงความโรแมนติก ความรู้สึกดี ความ in love ความ ใช้จินตนาการวาดฝัน แต่ความรู้สึกของลูลานะ น่าจะรู้สึกว่ากลุ่มนี้จะต้องใช้เหมือนกองที่หนึ่งก็คือ เราใช้จินตนาการวาดฝันในสิ่งที่เราอยากได้ สิ่งที่เราอยากเป็น สิ่งที่เรา อยากให้มันเกิดขึ้นนะคะ ให้มันเป็นเชิงบวกนะ ให้มันเป็นจินตนาการที่เราต้องการจริงๆ เราจะไม่จินตนาการถึงปัญหาอุปสรรค ความขัดแย้ง ความสับสนใดๆก็ตาม ความไม่ชัดเจนใดๆก็ตาม ให้เราชัดเจนเข้าไว้ในเรื่องของจินตนาการของเรา ความ ที่เรามองแล้วมันชัดว่ามันเป็นความสำเร็จของเราให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะคะ เพราะว่านะคะในไม่ช้าในอนาคตน่ะ เราจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ No นี่หมายความว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะคะ คือเราอาจจะมีความคิดที่กังวลนะคะ The Moon ขึ้นนะคะ หรือว่า ห้าไม้ใดๆก็ตามนะ มันอาจจะทำให้เรามีความกังวล มีความ คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะเราอาจจะรู้สึกว่าเราอยู่ตรงเนี้ยมาเนิ่นนานแล้วนะ แต่ไพ่บอกคุณว่าให้คุณเปลี่ยนที่จะ รู้จักจินตนาการในเชิงบวกนะคะโรแมนต์นะมันจะเป็นเรื่องของ ความสุข ความรัก ความรู้สึกดีนะคะ ความที่เรารู้สึกว่าเรา อยู่แล้วมีความสุขสิ่งแวดล้อมรอบกายเรามีความสุขมันดีไปหมดมันสมหวังมันได้ดั่งใจไปหมดอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ แล้วก็ความรู้สึกของหลูลาก็จะอยากจะบอกคนกองที่สองว่าแบบนั้นด้วยจริงๆนะคะว่าคุณสามารถที่จะทำการจินตนาการได้การวาดฝันให้เกิดความโรแมนต์ได้แล้วในอนาคตข้างหน้านะคะคุณจะประสบความ สมหวังจริงๆดังที่เราคาดหวังไว้ หากเราจินตนาการไปในเชิงลบ เราก็จะได้ในเชิงลบนะคะ หากเราจินตนาการหรือว่าเรา วาดฝันในเชิงบวกนะคะ มันก็จะไปตามที่เราจินตนาการ เพราะความคิดเรามีตัวตนนะคะ เพราะฉะนั้นความคิดความเชื่อของเรานะคะ มันสามารถจะสร้างความจริงได้สร้างอนาคตให้เกิดกลายเป็นจริงได้นะคะสำหรับคนกองที่2นะคะหลูหลาก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วสามารถจินตนาการในสิ่งที่ดีๆได้ และประสบความสำเร็จได้โดยไวนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หลูหลาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ท่านที่เลือกนะคะปากกาสีชมพูหรือคนกองที่3นะคะ เรามาดูกันนะคะว่า คนที่เลือกกองที่3นะคะ เราจะมีความสมหวังในเรื่องใดนะคะ ในช่วงนี้นะคะหรือหลายใช้ไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่แนะนำนะคะ2สำรับนะคะ แล้วก็ไม่ใช้เวลานานนะคะ เปิด5ใบนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะเราเล่นกันสนุกสนุกนะคะอย่าถือเป็นจริงจังมากนะคะ เราจะมีความสมหวัง ด้านใดในช่วงนี้นะคะเราจะมีความสมหวังในด้านใดในช่วงนี้นะคะเรามาดูกันว่าคนกองที่3นะคะ จะพบเจอนะคะความสมหวังในด้านใด โอเคนะคะ ความตื่นรู้ความรู้นะคะ ยิ้ม นี่หลัง คนกองที่3นะคะคุณจะได้นะคะมีการตื่นรู้นะคะจากการที่เรามีความ ขัดแย้งนะคะการสับสน การที่เราอยู่กับผู้คนนะคะเยอะแยะมากมายนะคะมันทำให้เรามี ความที่ไม่ถูกอกถูกใจบ้างนะคะแต่ว่านะ คุณอยู่กับผู้คนเยอะแยะมากมายนะคะมันทำให้คุณรู้ ความแตกต่างเหล่านั้นนะคะมันทั้งทำให้เรามีความเจ็บปวดมันทั้งทำให้เรามีความหนักอกหนักใจนะคะ มีความ สุขด้วยนะคะทั้งทุกอย่างเลยนะคะเมื่อเราพบปะผู้คนมากมายนะ แต่คุณน่ะ มีความ เขาเรียกว่าสมหวังในเรื่องของความเข้าใจการมีความรู้การอยู่กับผู้คนเยอะแยะมากมายมันทำให้เราตื่นรู้นะเข้าใจผู้คนความแตกต่างที่อยู่รอบข้างเรามันไม่ได้ทำให้เรามีความ แตกแยกนะคะแน่นอนมันอาจจะมี ความกระทบกระทั่งนะมีทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดรู้สึกว่ามัน ช่วงนึงมันกังวลมัน ไม่มีความสุขนะก็มีความสุขบ้างสลับไปสลับมาอย่างเงี้ยจะเห็นว่านะคะเมื่อเรานะคะมีความแตกต่างซึ่งกันและกันนะคะ มันก็มีความเจ็บปวดแต่มันก็จบเป็นนะคะนี่คือมันจบเป็นนะมันไม่ใช่ว่าจะทุกข์ไปตลอดนะคะเมื่อมี เขาเรียกว่า จบสิ้นนะคะความทุกข์ความโศกแล้วมันก็กลับมาที่จะ กังวลหรือหนักอกหนักใจได้หรือ เมื่อมันมีความเขาเรียกว่า หนักใจหรือว่าเป็นแบกภาระอะไรบางอย่าง แต่ในที่สุดเราก็มีความสุขได้ มันจะปนกันอยู่ใน ผู้คนที่มีความแตกต่างกันรอบๆกายเรา ช่วงนี้คือความสมหวังของเราก็คือเรามีความเข้าใจนะคะเรามีความ เห็นอกเห็นใจนะกับผู้คนนะคะเราเข้าใจนะว่า ความแตกต่างไม่ได้ทำให้เราแตกแยกนะมันสามารถที่จบสิ้นลงมันเริ่มต้นใหม่แล้วมันมีความสุขได้มันจะเป็นวัฏจักรแบบนี้ถ้าทางพุทธศาสนาก็จะบอกว่ามันมี เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดานะคะกองนี้สำหรับคนที่ตื่นรู้จริงๆ นะคะก็จะปนกันแบบนี้นะคะเมื่อเกิดเป็นมนุษย์หรืออยู่ร่วมกันกับผู้คนมากมายนะที่มีทั้งเหมือนและแตกต่างนะคะก็จะมีทั้งความสุขความทุกข์ปนเปกันอยู่แบบนี้นะคุณมีความเข้าใจในชีวิตมากขึ้นทีนี้เรามาดูไพ่แนะนำนะคะนี่เป็นในทางที่ดีนะคะคนกองที่3นะ ความสมหวัง เมื่อเรามีความเข้าใจนะคะมีความเข้าใจในผู้คนนะเราก็จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขได้ง่ายขึ้นนะคะไพ่ที่ปิดท้ายก็คือเรื่องของความสุขนะ เรามาดูว่าไพ่จะแนะนำคนกองที่3อย่างไรบ้างนะคะ ไพ่แนะนำคนกองที่3อย่างไรบ้างนะคะหล่นออกมาเลยนะคะก็คือ abundance โอ้โหมันล้อตามกันนะคะ abundance นี่ก็คือเรื่องของความ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นี้ไม่ได้หมายถึงการเงินอย่างเดียวนะคะแต่มันหมายถึงความสุขภายในจิตภายในใจของเราที่เรามีความ มั่งคั่งเหลือเฟือ เหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้น้ำจิตน้ำใจก็ได้ที่เราเหลือเฟือที่จะเผื่อแผ่ให้ผู้คนเมื่อเราเข้าอกเข้าใจผู้คนเราก็ไม่ได้เห็นความแตกต่างนั้นเป็นความแตกแยกเราเข้าใจว่ามันก็เป็นของมันแบบนั้นบุคคลคนนี้ก็เป็นของเขาแบบนี้ทำให้คุณมีเมตตามากขึ้นทำให้คุณมีความ abundance อิ่มเอมในใจนะคะคุณไม่ไปตัดสินเนาะนี่คือล้อตามกันมากๆนะคะที่สองก็คือนะคะคุณจะได้ พบกับความสุขความสำเร็จ ภายในใจนะคะอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านั่นเองนะคะแล้วก็คุณพร้อมหรือยังนะความ abundance ของคนกลุ่มนี้นะคะอาจจะหมายถึงนะ นอกจากเราทำความเข้าใจ กับสถานการณ์ที่เราอยู่ได้แล้วนะคุณก็จะเจอ ความสุขสงบหรือแม้กระทั่งโชคลาภด้านการเงินการทองก็ได้ด้วยในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าด้วยนะคะคุณน่ะพร้อมหรือยังนะคะที่จะได้รับความ abundance นะคะ โอ้ รู้สึกปลื้มปิติกับคนกองที่3มากเลยนะคะ ดูไพ่ออกมาเหมือนน่ากลัวเนาะใครก็จะกลัวนะ10ดาบ10ไม้อะไรประมาณนั้นนะคะ แต่คุณหารู้ไหมว่าคุณผ่านมันมาได้นะคะ คุณเข้าใจชีวิตแล้วคุณก็ได้รับรางวัลนะความ abundance อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าคุณจะได้รับแน่นอนนี่คือช่วงนี้นะคะ คุณจะได้สมหวังในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะคะ ในจิตในใจด้วย แล้วก็ทรัพย์สินเงินทองใดๆก็ตาม ขอ อวยพรนะคะ ให้กับคนกองที่3นะคะ ได้รับความ abundance นะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่มารับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรูหราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ